ครับและนี่จะเป็นส่วนของหน้าเว็บ Fake News Detection นะครับ โดยจะมีส่วนให้พิมพ์ headline หรือว่า text ของข่าวในช่องนี้ครับ โดยข่าวผมก็จะเอามาจากเว็บ Reuters ซึ่งเป็นเว็บสำหรับข่าวครับ โดยเลือกหัวข้อ ยู เอส Election ก็เป็นการเลือกตั้งครับ ซึ่งผมจะก๊อปข่าวนี้ข่าวโอบามาก๊อปเนื้อข่าว ไปใส่ในช่อง ซึ่งเนื่องจากเป็นข่าวการเลือกตั้ง category ที่ได้ก็ควรจะเป็น
Real.
politics ครับ ซึ่งเป็นข่าวการเมือง และข่าวก็เป็นข่าวจริง ซึ่งได้มาจากเว็บที่น่าเชื่อถือ ต่อมา
Real or fake?
ก็จะเป็นในส่วนของข่าวปลอมก็ใช้เว็บของ Independent ซึ่งเว็บที่มีการวิเคราะห์ข่าวไว้แล้วครับว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม ซึ่งอันนี้เป็น not a real not real news ซึ่งแปลว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมก็จะเราก๊อปข่าวปลอมที่ให้มาไปใส่ในเว็บตรวจจับ
Oh no! Fake!
ครับ ซึ่งข่าวที่ได้ก็จะเป็นข่าวปลอม ซึ่งตรงกับผลลัพธ์ที่ได้มา และ Category ก็เป็น Crime ซึ่งถือว่าตรงกับข่าวครับ เกี่ยวกับการ shooter ครับผม